สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองทุ่มเศษๆนะครับ ช่องตองพรพรหมมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้เป็นข่าวอสมครับ อสสด้วย ฟังครับมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ รับ หนึ่งพัน บาทครับ ค่าป่วยการนะครับ เป็นของเดือนตุลาคมนะครับ พี่น้องอสม อสส ที่ทำรายงานส่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ ต้องทำรายงานอสมหนึ่งส่งนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะกดยืนยันผลงานทางระบบ e-social welfare ให้ท่าน แล้วท่านก็จะได้รับการโอนเงินนะครับ พี่น้องอสม พี่น้องอสส โอนค่าบริการของเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนรายการหักชกสอสม ต้องรอสมาคมประชุมกันก่อนในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ หลังวันที่ เจ็ด เราจึงจะทราบนะครับว่าหักชกสอสมเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากเพิ่มเติมให้สำหรับคู่สมรสอสม คู่สมรสอสสที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสม และทางสมาคมเขารับรองเป็นสมาชิกแล้วเมื่อ สี่ ตุลาคม หกห้า สาม พฤศจิกายน หกห้า นี้จะเริ่มคุ้มครองนะครับ และ สิบห้า พฤศจิกายนก็จะโดนหัก อัตราการหักก็เท่ากับอสมครับ เพราะว่าเป็นสมาชิกเหมือนกัน ก็มารอฟังข่าวครับว่า ประมาณวันที่ เจ็ด ที่แปด เดี๋ยวเราจะเอาข่าวมาเล่าให้ฟังว่า หักสมาชิกชกสอสม สิบห้า เท่าไหร่ คู่สมรสอสมก็ต้องฝากเงินเข้าบัญชีธกสก่อนวันที่ สิบห้า เท่ากับจำนวนอสมที่จะหักเหมือนกันนะครับอ้าวรอฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ